โอ้ ยโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไก่ เอาสู่ใดแฟนใดสังคือใดไปหายา แล้วคิดไปไปมามาหมอบุญมีสิปวงบา ชินสตามันต่ำต้อยแม่นคอย แล้ว กาบ่สม คมในใน โอ้ยละนา ละนา อันนี้ละศรัทธา มาแล้วเด้อคุณพ่อหมอลำดีบุญมีหน่อยบ่ฝอยเอาเจ้าเข้าใส่ฟังนิทานมือนี่เสียนเอ้ยมองกระต่ายขาว พอตกหอดบอนเจ้าผมบุญมีกสิเจ้าฝ้าวเข้าใส่ให้คนเห็นเป็นแรงใจแน่เด้อแฟนโปรดนั่งเชียร์อย่ามือบาน พี่น้องมาในงานจงมาดึงมาช่วยเชิญมาจับขันบวยมากินน้ำห่วมแองฝากความหักความแพงแฟนบุญมีตั้งแต่เขาที่เคยเฝ้าอังสนาม ตั้งแต่เรื่องจานวมคงสิจำชื่อใดหอดนางไอ้กับผาแดงเคยฟังเสียงอยู่ในเทพพวกมูแฟนบ่ทันแจ้ง ผมลำเป็นผาแดงเสียงคำพาเพิ่นจัดให้แฟนสนใจได้โอ้อาวตอนนี้มาเป็นดาวประจำเมืองกระเดืองกองพวกแฟนแฟนพี่น้องคงจำได้ แม่นอย่างดีผมบุญมี สอนแค้นมนมวนหมอทองเอ่ย อันนี้ละศรัทธา เห็นแต่แตกไอไปทุกกำไฟประจักษ์ตา หลายปีมาแต่ทนฝืนหากขึ้นคมละทมแขน ดันกับหมอแคนพร้อมจนอิดหิวแล้วละทานพากันสร้างผลงานภาคอีสานบ่ด่างพลอยบุญมีน้อยหากสากาย แฟนแฟนเอ๋ยบางเถื่อคนหากใส่ลายไปซื้อในทางเสียหอดบ่เหลือดอกแนวใดมุนทลายแล้วทางลอง เดี๋ยวนี้แฟนบุญมียังขาวผ่องบ่มัวมองคือคนตูยังอยู่ลุบตีนผู้น้องอีบุตรทินบ้านสถานห้องทินผู้ไทย การทางลำว่าสิหยุดพักใบว่างปล่อยแล้วทางก่อนแฟนทั้งหลายยังมาวอนสู้ต่อไปจังรวมข่าว ผมบุญมีก็เลยหักใจเข้าเศร้าเป็นควายให้คนขี่เอาเมตตาลีเสียงสวรรค์พวกพี่น้องเปอร์เซ็นต์ยองดอกเปิงอิง แฟนแฟนเอ๋ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแฟนเก่าอย่าลืมกัน หากมีงานให้ไปหายานายแดงแข้งเปื่อน ผมขอเรียนแฟนเข้าชาวอีสานทุกท้องทีสำหรับผมบุญมี บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเสียงลำร้อง หากอยู่คงใส่ห้องห้องเอ้ยโอ้ยแฟนฟังลำ เอ้ย อันนี้ละศรัทธาไกลแล้วแม่เมืองที่ตาสิแตกมังเมืองนางไอสิเป็นหนองผมบุญมีเสียงทองขอบพระคุณ มายังทาน ในนิทานกำลังเล่นทัวผมเป็นกษัตริย์หนุ่มเท้าผ้าแดงได้คิดกุ้มอยากเห็น หน้าอุ่น มานี้ สำหรับตัวของผมพ่วงกำลังแน่สีเล่งเกียร์สีตามลำดับผมบุญมีเป็นคนขับเหยียบสปริงให้เต็มเป่า เอาผลงานขนาดแค่แวะมาเฮือนฝากน้องทีบอคุยโมว่าโตดีมีงานลำอยู่เรื่อยๆศรัทธาจางเพิ่นเบิงเอง ในตอนนี้เสียงคำพาเพิ่นกำลังเล่งเจ้าผลงานไม่หมอบุญมีจุดลำยาวซาอุลงมักคู่คำเตือนพร ผลงานลำผู้ไทยล้วนผิดสมัยอีกชุดใหม่แฟนกำลังสนใจขอฟังไปอยู่เรื่อยทางคืนส่งกระจาย ฝากแน่เด้อฝากมาถึงน้องอายแฟนแฟนเก่าหมอบุญมีผู้เคยมีแรงใจแต่เก่าการโอ้ยนานพูน แต่ผมลำอยู่ในเรื่องเป็นจานคู่สู่เคยผ่านทิศแหงหานจานแหงหายเสียงน้อย กี่ไก่ขาง แฟนแฟนเอ๋ยอย่าให้แฟนเก่าห่างวางปล่อยถอยหนีผมบุญมียังเหมือนเดิมอยู่ประจำโอ้ย บ่ลงขาย เสือยังไล่อยู่ในธรรมอยู่น้ำดาวหลักเมืองคอยรับใจประคุณทานในมือนี้หันมาฟังผลงานพ่วมกำลังสิเลงเจ้า ศรัทธาเจ้า อย่าห่วงนอนเขาพรพร เอ้ยโอ้ยแฟนฟังลำ เอ้ย